ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ พ่วงข้างริมทางขวัญใจคนทำงาน
เอาเส้นอะไรลูก
เริ่มต้น 35 40 45
เส้นเยอะแยะมันจะพอดีพอดี
น่าอีทมาก เลือกเส้นกี่ก้อนก็ได้ หรือจะเครื่องจุกๆ ก็มี
ป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวป๊อก
วันนี้มาเป็นนักล่าป๊อกๆครับ ร้านนี้จะอยู่ตรงถนนน้ำคอก-หนองตะพาน จากตัวเมืองแยกเกาะกลอยผ่าน 7-Eleven เลี้ยวเข้าซอยมา จะเจอภาพชินตาเลย ร้านนี้จะมีคนมารุมต่อคิวกินก๋วยเตี๋ยวกัน ป้าคนลวกลุงก็เป็นผู้ช่วย แต่ละคนที่ผ่านเข้ามาเนี่ยก็จะสั่งไม่เหมือนกัน แต่ป้าอุบลเนี่ยทำให้ได้หมดเลยครับ โดยจะเน้นแบบซื้อกลับไม่มีที่นั่งนะ
ปาปายายังป๊อกป๊อกส่วนป๊อกป๊อกยังมีเด้งส่วนผมไม่ใช่นักเลงแค่เป็นนักล่าป๊อกป๊อกส่วนพี่ไปยังป๊อกป๊อกกะตอกกะตอกกะตอกตอกบางกอกเชียกาเขายังกินป๊อกป๊อก
ป้าเขาลวกเส้นดีมากเหนียวนุ่ม เครื่องให้เยอะสั่งบะหมี่แห้ง ลุงเขาจะราดน้ำราดมาให้เล็กน้อย รสชาติจะหวานนำนิดๆนะ ใครผ่านไปแถวน้ำคอกแวะมาลองกันได้ครับอ้อกำเงินสดไปด้วยนะ
สมองป้าไม่เข้าข้อมูลป้ามาจอดตรงนี้ประมาณ9:30ตรงนี้นะบ่ายสองบ่ายสอง
ป๊อกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก